โอเค
สวัสดีจ้า
พี่นาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มา ไม่ไม่อโปมามาเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าโฟไป
พี่ขออโปอโปมาน้ำเงิน พี่ไปแดง
มันจะไปเด็ก
อ้าว เฮ้ย อ๋ออ๋อเออ ดี
งั้นเดี๋ยวมานี่มานี่
ดี อโปอโปสี
พี่นาเร็วเร็ววิ่ง
ไม่ทันแล้วฮ่า
มาคือแม่
ออบบี้มานี่
ไป
อโป มันมีวิธีการเล่น
โอออนของแล้วกัน
ครับอะ
เร็ว
อโปต้องดึงตัวพี่
ดึงตัวพี่นาคือ
กดดิ อ่ะแล้ว ไม่
ไม่พี่นาต้องดึงตัวผม นาต้องดึงตัวผม
ไม่ใช่อโปพี่ต้องแตะแล้วอโปต้องลากพี่ ลากพี่ไปอีกจุดหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ เออ อ่ะ แล้วอโปอโปต้องมาดึงแขนพี่ด้วยเออดี ไม่พี่ต้องคว้า อ่ะ
ไปดิ เดินไปทางนู้นดิ
พี่ไม่ได้พี่ตัวตัวสี นี่เออพี่ต้องดึงอโปนี่ และ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เนี่ยมันชอบมีคุณจะ
มาเลยนะ
เอออโปแล้วอโปก็เดี๋ยวดีมากทำได้ดีแล้วพี่ต้องไปสีเอออโปอย่าพึ่งรอพี่ด้วยน้อง
เหยียบ
อ่ะไปด้วยกันเลย แล้วด่านโอ้โหด่านต่อไปคือ อันนี้คืออะไรอโปต้องอโปอโปต้องดึงพี่เออ อ่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอโปยืนอยู่บนแท่นเออดี ยืนอยู่บนแท่นสิ เออโดดโดดเออดี
ให้ได้เหยียบครับ
เออ
ไป มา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 
แล้วพี่คือ อ้าวตายค่ะ อ๋อพี่รู้แล้ว ออบบี้โป
อ๋อรู้แล้วเข้าใจแล้วมันต้องผลักพี่นาออกไป
ฮ่าฮ่า
มาสิ
แล้วนี่ใคร
โอ้อยู่ตรงกลาง
ไหน
อันนี้พี่นาพี่นาเร็วเร็วเร็ว ไม่สนใจดิ
เดี๋ยวมึงโทรมา
รอว่าทำกัน
อโปแดง
ได้แดงเหมือนกัน
อโปต้องดึงพี่ให้ติดกับน้ำเงิน เออดี ติดดิไม่แปะแค่แปะแล้ว reset เออแล้วอโปเออดี ประตูเปิดอโปไปแล้วเดี๋ยวพี่ reset เออดีมาก
เดี๋ยวพี่นั่งดึงแขนเขา
ถูก
ดึงดึงดึง
ทิ้ง และ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
แป๊บนึงสิ
เอาสิค่ะ
แล้วเออดีดีดี
เข้าใจละเข้าใจละ
ความคืบหน้าคืออย่างนี้ มา
ยังไม่เข้าใจ
อันนี้พี่ต้องอโปต้องไป
โอเคเดี๋ยวพี่จะหยุดเลย
แล้วเดี๋ยวอโป เออดี
มา
แป๊บนึง
โดน
โอ๊ยเกือบ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
โอ๊ยพี่
ลุก เหยียบ
คืออะไร
เหยียบแป้น
เอ้าอโป
แล้วแป้นเหลืองมันเอาไว้ทำอะไรวะ ขอโทษ
อ่ะไม่เป็นไร กูจะออกจากอีหน้าสปินยังไงวะไอ้ควาย
มา
เออ
เร็ว
ไหน พี่ขอแดงบ้างพี่ขอแดงอโปไปน้ำเงิน มา นั่นแหละ
เอามา
อโปหยุดอโปหยุดอโปหยุดอโปเอออโปอย่าเพิ่งมานี่
ไปหยุดก่อน
อ่ะแล้วเออโอ๊ยแล้วทำไมพี่ทำไมหน้าจอพี่มันคือว่ากำลังรออโปดึงตัวพี่ดิ ดึงไปดิ แตะแล้วทิ้งแตะ เออดี ลากเออประตูเปิดอโปไป อ่ะแล้วโปต้องมาลากพี่ต่อ แล้วโปต้องมาลากพี่ แล้วแล้วก็ปล่อย ทิ้งคำว่าทิ้ง เออแล้วพี่ก็ต้องเดินตามถูกถูก โอ้ยพี่พี่ต้องเดี๋ยวโปพี่ต้องไปสีอะไรวะ เกือบมั่วแล้วโป อ่ะไป แล้ว เออไปไปไป เนี่ยหน้าจอพี่ชื่ออ๊ะเกือบไอ้ห่าเอ้ยตายตายห่า ไอ้อะ ไม่หน้าจอพี่มันขึ้นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันขึ้นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันบอกว่ากำลังกำลังรอแป๊บนึง